ก็เลยหอนงึดเด้
ປູกมา ປູกมาผักกาดบ่
หำป้อมบ่เจ้า
เพราะมันป้อมเซ็งเนี่ยนะ
ใบอันนี้ผักชีอันนี้จ้ะ
โอ้ ใบแหลมๆ เห็นบ่ นี่นานฝัก ฝักบัว ผักกาด
หอนจักเทื่อบ่ คือจะเทื่อ
ตอนนี้กำลังปูก กำลังหว่านฝักบัว เออ แม่น ฝักหอมป้อม
น้ำกัดเราก็หอนเทื่อบ่แม่นหอนยาลุนะอยู่เนาะ
เด้ บ่หันคือบ่ปลูกบ่ ປູກเต็มๆ เลย
โซ่ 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 มันหมดแรงเลย
นี่เนาะทุกคน เฮาจะมาผิงไฟเนาะ อากาศอยู่บ้านเฮามันก็หนาวประมาณนี้เลยเนาะ จะมาผิงไฟเนาะ ตอนนี้แม่เขากำลังหดผัก ฮอดฤดูหนาวแล้ว ผิงไฟบัดนี้เนาะ ดังไฟผิง อยู่บ้านเฮาคือเก่านี่เนาะ อากาศในตอนแลงเนาะ เย็นดี นี่เนาะทุกคน เริ่มค่ำแล้วแฮงหนาวเนาะ ตอนนี้เฮาว่าสิไปอาบน้ำเนาะ อากาศมันพอดีร้อนๆ เย็นๆ เนาะ หนาวๆ นิดนึง ที่บ้านของเฮา อยู่เมืองปากซองเนาะ อากาศจะหนาวที่สุดเนาะ ปากซองแดนหนาวนี่ เฮาอยู่ที่ปากซองแดนหนาวเนาะ ถือว่าอากาศทางนี้นี่โคตรหนาวขนาดเนาะ ตื่นเช้ามาฮอดยามหนาวแล้วก็ต้องผิงไฟเนาะ ตากูเว้ย ตื่นเช้ามาก็ต้องผิงไฟเนาะ หนาวแฮง สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่าวหล้าคือเก่าเนาะ มื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะ เฮาสิดังไฟผิงเนาะ ถือว่าฮอดฤดูหนาวแล้วเนาะ ฮอดยามหนาวแล้วเนาะ เฮาจะดังไฟผิงกันเนาะ ยามหนาว ยามนี้แหละเนาะ เดือน 12 เนาะ เดือน 11 12 เนาะ ยามหนาว ตอนนี้เฮาก็สิมาดังไฟผิงเนาะ เฮาดังไฟแล้วเนาะ เฮาจะมาผิงเนาะ อากาศบ้านเฮาช่วงนี้มันหนาวเนาะ ต้องได้ดังไฟเนาะ ถ้าบ่ดังไฟก็หนาวแฮงเนาะ ตื่นเช้ามาก็ต้องได้ดังไฟเนาะ ผิงเนาะ เพื่อบ่ให้มันหนาว ฮอดฤดูหนาวมาแล้วเนาะ ฮอดยามเก็บกาแฟนี่เนาะ ฤดูหนาว เฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ ทางบ้านเฮานี่ ยามหนาวเขาเฮ็ดหยังกันเนาะ เขาเฮ็ดจั่งใดเนาะ ยามหนาว ยามหนาวเขาสิดังไฟผิงเนาะ ตื่นเช้ามาก็ต้องได้นั่งผิงไฟเนาะ เพื่อบ่ให้มันหนาวเนาะ ตอนนี้ก็ 3 โมงเนาะ ใกล้สิค่ำแล้ว อากาศเริ่มหนาวขึ้นแล้วเนาะ ตอนดึกๆ นี่แฮ่งหนาวเนาะ นี่เนาะทุกคน เฮาจะมาผิงไฟเนาะ อากาศอยู่บ้านเฮามันก็หนาวประมาณนี้แหละเนาะ จะมาผิงไฟเนาะ ตอนนี้แม่เขากำลังหดผัก ฮอดฤดูหนาวแล้ว ผิงไฟบัดนี้เนาะ ดังไฟผิง อยู่บ้านเฮาคือเก่านี่เนาะ อากาศในตอนแลงเนาะ เย็นดี ตอนนี้เฮาสิมาเบิ่งเนาะ สวนผักของเฮา นี่เนาะทุกคน สวนผักกาด หมากพริกเนาะ ปลูกหลายอย่างเนาะ ปลูกหมากพริก ตอนนี้กำลังหดน้ำมันอยู่เนาะ หดน้ำต้นหมากพริกนะทุกคน นี่เนาะ แม่เขากำลังหดน้ำเนาะ ให้หมากพริกของเฮา
โอ้ ผักเขาสิใหญ่ได้ไหม
นานผักบัวของเฮา เบิ่งเนาะทุกคน นี่ฝักของเฮาเนาะ
จูดเพื่อนนี่แม่
ฝักหอมผักบัวเนาะ กำลังปลูกผักกาดไว้นี่เนาะ
เอาไว้ดัง เอาไว้ดัง
ผักหยังนี่เนาะทุกคน ไผฮู้ก็บอกกันแหน่เนาะ นี่ มันจะเป็นผักบัวเนาะ นี่เนาะ ตั้งไฟผิง อากาศหนาวแฮงบ้านเฮา ฮอดฤดูหนาวแล้วเนาะ ทุกคนจะพากันตื่นเช้ามาดังไฟเนาะ แบบนี้เนาะ อยู่บ้านอยู่เฮือนคือเก่า
เลยหอนงึดเลย
ปลูกมาผักกาดบ่
หำป้อมหัวใจบ่
เพราะมันป้อมเซ็งเนี่ยนะ
ใบอันนี้ผักชีอันนี้อันนี้จ่าย
โอ้ใบแหลมๆเห็นบ่ นี่นานฝัก ฝักบัว ฝักกาด
หอนจะถือมา คือจะเถื่อถือ
ตอนนี้กำลังปลูก กำลังหว่านฝักบัว เออแม่น ฝักหอมป้อม
น้ำกัดเราก็หอนเถื่อบ่ไม่หอนยาลุมันอยู่เนาะ
นี่บ่หันคือบ่ปลูกบ่
ตะกุ
ปลูกเต็มๆเลย
โซ่โซ่โซ่ มันหมดแรงเลย น่าบ่เหรอ คือหอนจะเถื่อมาตะเลยหอน
มาหุงกันใกล้สิสุกแล้วเด้เนาะ เหลืองเลย
ตะเลยหอน
หว่านฝักกาดเนาะตอนนี้
ก็สลัดนี่
ฝักสลัด
ตะเลยหอนจะเถื่อคือหึด
บ่เกิดแล้วมันบ่ได้รดน้ำ โดนๆรดเทื่อหนึ่ง
เด้ยาลาลุลายาลุ
ฝักสลัด ฝักบัว ฝักหอมป้อม สวนฝัก นี่เนาะทุกคน เริ่มค่ำแล้วแฮงหนาวเนาะ ตอนนี้เฮาว่าสิไปอาบน้ำเนาะ อากาศมันพอดีร้อนๆเย็นๆเนาะ หนาวๆนิดนึง ที่บ้านของเฮา อยู่เมืองปากซองเนาะ อากาศจะหนาวที่สุดเนาะ ปากซองแดนหนาวนี่ เฮาอยู่ที่ปากซองแดนหนาวเนาะ ถือว่าอากาศทางนี้นี่โคตรหนาวขนาดเนาะ ตื่นเช้ามาฮอดยามหนาวแล้วก็ต้องผิงไฟเนาะ ตากูเว้ย ตื่นเช้ามาก็ต้องผิงไฟเนาะ หนาวแฮง ฤดูหนาวเริ่มใกล้สิมาฮอดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็มาสัมผัสอากาศตอนแลง ว่ามันสิหนาวส่ำใดเนาะ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อ ไป.